มาเป็น Main viper กันเถอะ part ที่ 2 เรามาดูกันดีกว่าครับว่าการป้องกันจะมีอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่จุด A ก่อนครับ อันนี้แบบเซตแบบปกติเลย
Poison orb
ก็คือใช้ poison cloud ไว้ตรงบันไดเลยครับ หรือวิธีหนึ่งเราก็ใช้ม่านนะครับ อันนี้เราก็ตัดตรง mid ไปด้วย ตรง window นะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ มันก็จะปิดตรง mid ด้วยนะครับ กับอีกแบบหนึ่งเราปิดอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเล่นแบบ safe ๆหน่อย ก็คือปิดไม่ให้เพื่อน peek การเพื่อน peek ไปตาย เราก็ต้องปิดไว้ นี่นะครับ ก็จะปิดได้ตรงนี้ ก็คือเล่นแบบป้องกันอย่างเดียว ไม่ต้องบุก กับอีกจุดหนึ่งคือบุก อันนี้เราต้องแนะนำก็พาเพื่อนมาด้วยนะครับ นี่เราก็ยึดตรงนี้ได้เลยนะครับ แนะนำก็พาเพื่อนมาสักคนสองคน ตอนนี้ก็วางแบบ defuse ไป เอาไว้เล่น line up นะครับ เรามาดูในส่วนของ line up กันบ้างนะครับ อันนี้ก็ในกรณีที่เรามาจาก B นะครับ เหมือนเรากัน B แล้วศัตรูจะเข้า A นี่ครับ ให้เราเล็งตรงนี้เลย ยิงไปครับ อันนี้ดึงขึ้นด้านบนนิดนึงก็ยิงไป นี่นะครับ ก็จะตกประมาณนี้เลยนะครับ เอาไว้เบรกตอนศัตรู plant ครับ เรามาดูกันใหม่อีกทีหนึ่งครับ นี่ครับอย่างแรกครับ ให้เราเล็งแบบนี้ครับ นี่ ตรงขีดแล้วก็ขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็ยิง กับอีกจุดหนึ่งให้เราเล็งมาตรงกลางครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาตรงขีดด้านบน ก็จะตกได้พอดีเลย เรามาดูในส่วนของการ setup B กันบ้างครับ setup B นะครับ ก็อันนี้ก็คือเล่นแบบบุกๆหน่อย อันนี้ก็แนะนำว่ามีเพื่อนสักนิดนึงก็น่าจะดีนะครับ ข้อเสียก็คือมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ กับอย่างที่สองคือ setup หลัง gen เนี้ย อันนี้เราก็ยิงตัดไปนะครับ อันนี้ก็กลางๆครับ ก็จะมีจุดที่เป็นตรงกลางตรงนี้ เราก็สามารถมีพื้นที่เล่น แต่ก็เล่นได้แค่ครึ่งเดียวครับศัตรูก็อาจสามารถเนียนมาได้นะครับ ข้อนี้ก็ต้องระวังกันด้วย กับการเซตอีกแบบหนึ่งก็คือเซตแบบเล่นใน site อย่างเดียวเลย ก็คือเราจะเล่นแค่ใน site นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราก็จะปล่อยศัตรูเข้ามาตรงยาวเลย ก็คือเราจะไม่ peek เลยนั่นเองศัตรูก็อาจจะเนียนเข้ามาได้ เราต้องมีตัวหาข้อมูลนะครับ
Poison orb emitting.
ไปอยู่ต่อไปก็เล่นแบบครึ่งๆ ก็คือเผื่อเซต mid ไปด้วย เราก็จะเล่นแค่ครึ่งนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือมัน ก็จะได้พื้นที่เล่นน้อยลงนั่นเอง แต่เราก็จะสามารถปิด mid ได้ด้วย
Here. Toxin screen down. Here. Poison's off.
ต่อไปเรามาดูในส่วนของ line up B กันบ้างครับ ให้เรามาที่กำแพงนี้ครับ อันตัว Poison Cloud นะครับ เราก็เก็บมาจาก A ก็ได้เลยนะครับ
Toxin screen down.
อันนี้เราก็จะเซต Poison Cloud ไว้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็เซตตัว line up ของเรา นี่ครับ ให้ดึงลูกศรขึ้นมาแบบนี้ 2 จุด เป็นยิงซ้ายกับขวาแบบนี้นะครับ ตัว Poison Cloud ที่เราตกก็จะตกตรงที่คนเขาชอบ plant กันนะครับ เขาเข้ามาเขาก็โดนเอาพิษ แล้วก็โดนตัว Poison Cloud ด้วย นี่ครับวิธีการเซตนะครับ ให้เรากระโดดจนสุดนะครับ ในจังหวะที่เราตัวเรากำลังจะลงมาให้เราปานะครับ เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับ นี่เดินชิดตรงนี้ จากนั้นวางเป้าไว้ตรงนี้ครับ ตรงเหลี่ยมนี้ แล้วก็กระโดดให้มันสุดนะครับ แล้วจังหวะที่เราจะลงมาให้เราปาครับ มันก็จะมาตก ตรงจุดที่คนเขา plant กันพอดีนะครับ แล้วก็ตามด้วย line up ของเรา ก็คือดึงขึ้นมานิดนึงหลังจากตรงเหลี่ยมนี้ นี่ครับ ยิงซ้ายขวาไปครับ นี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย ประตูที่ plant อยู่เขาก็จะเสียจังหวะไปนะครับ แล้วเราก็ให้เพื่อนเรารับงานต่อ ต่อไปเรามาดูการเซต mid บ้าง อันนี้ผมก็จะเซตเผื่อไป A ด้วยนะครับ นี่ครับก็เล็งประมาณนี้เลยก็คือตัดตรง mid อันนึง แล้วก็ตัดไปหน้า A ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราอยู่ B นั่นเอง นี่นะครับก็จะได้ตรง mid ตรงนี้ แล้วก็ได้ตรง A ตรงนี้ด้วย กับอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตรง mid ตรงกลาง นี่ครับ ให้เรามุมตรงนี้แล้วเราก็เล็งตรงมุมนี้ไปครับ ตรงเหลี่ยมนี้เลย แล้วก็ยิงไป นี่เราก็สามารถมีพื้นที่เล่น เราก็อาจจะแบบเรียกเพื่อนมาช่วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็จะมาเซต ตรงนี้นะครับ นี่ตรง Windows เป็นการ combo ก็คือเราเอาสีขาวเนี่ย ตรง100สีขาวเนี่ยหางมัน มาชี้ไปตรงโคมไฟนี้นะครับ แล้วก็แปะไว้แบบนี้ แล้วก็ปาไปเลย วิธีการใช้งานที่มันเป็น combo นะครับ ก็คือเราจะกดม่านขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อให้ศัตรูเดินไหลออกมา จากนั้น เราก็จะเปิดPoison Cloud ของเรานะครับ แล้วเราก็ปิดม่าน แล้วเราก็เคลียร์ให้เพื่อนช่วยกันเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปเคลียร์ตรง Windows อีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตกันใหม่ครับ ให้เรามาเนี่ยครับ จากนั้น พอชิดแล้วเราก็แปะไว้ครับ แบบนี้เลยแล้วก็ปาไปเลยครับ ง่ายๆครับแบบนี้วิธีการเซต mid
Poison orb emitting. Poison's off.